ตั้งใจนั่งหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาของเราเบาๆหลับตาเบาๆสบายๆ คำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใครกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจไปที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะในระดับทินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะเราจะกำหนดบริกรรมนิมิรหรือนึกถึงภาพ ดวงแก้วใสใสหรือพระแก้วใสใสเป็นบริกรรมนิมิตรเป็นที่ยึดที่เกาะขังใจของเราก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะจ๊ะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้ใจของเรานะ อยู่ภายในกลางกายของเราคือเราเคลื่อนย้ายใจของเราจากที่เปผูกพันติดเย็ดกับคนสัตว์สิ่งของมาอยู่กับดวงใสๆหรือองค์พระใสๆอย่างนี้ใจจะได้คุ้นเคยกับภายใน แต่พอถึงเวลาจริงๆเมื่อใจหยุดนิ่งในถูกส่วนแล้วภาพเหล่านี้ก็จะหายไปเองเพราะว่าหมดความจำเป็นแล้วนื่องจะเป็นภาพที่เราสมมุติขึ้นมานึกขึ้นมาจะได้ง่ายต่อการ วางใจไว้ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไว้อยู่ประมาณนีนะ้ก็ต้องมีเครื่องหมายเป็นดวงใสๆขนาดเล็กใหญ่ของดวงใสหรือองค์กรา้งแล้วแต่เราชอบขนาดไหนเราก็เอาขนาดนั้นนะจ๊ะ แต่สำหรับบางท่านีนึกเป็นภาพแล้วมันอดที่จะเค้นภาพไม่ได้หรือนึกไม่ออกนึกรลปวดทิ่ศัไม่สบายกายไม่สบายใจอย่างนั้นก็ไม่ต้องไปนึกเป็นภาพให้วางใจทำความรู้สึกไว้กลางท้องของเรา อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะวัตถุประสงค์ที่เรานึกเป็นภาพก็ดีหรือวางใจนิ่งเฉยก็ดีต้องการให้ใจกลับมาอยู่ที่ตั้ง,งเดิมภายในเพื่อให้มันหยุดให้มันนิ่ง หังจากที่มันวิ่งมาหยุดมานานแล้วนะ่ยไปในเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันทำให้เราไม่พบกับความสุขที่แท้จริงดังนั้นเราก็ต้องมาฝึกใจให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ฝึกไปเรื่อยๆนะลุงนะฝึกไปเรื่อยๆอ,อย่าไปท้อหรือเลิกเลิกไปกลางคันกันซะก่อนอย่างนั้นแหะทำความเพียรไปเราต้องยอมรับว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เทวดา เพราะฉะนั้นฝึกใหม่ๆม,มันก็มีฟุ้งบ้างมืดบ้างเมื่อยบ้างเบื่อบ้างท้อบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาก็อย่ไปทิ้งให้ทำความเพียงกันต่อไปนะ บางทีเรานั่งไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่ามันไม่ก้าวหน้าซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่การที่เราไม่ทำสิถึงจะเรียกว่าไม่ก้าวหน้าแต่ถ้าเราลงมาฝึกกันไปทุกๆวันเนี่ย,ยมันก้าวไปข้างหน้าทั้งนั้นแหละแต่มันอาจจะช้าหน่อยการที่เราค่อยๆเดิน ถึงมันช้าแต่ก็ถึงเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่เดินมันก็อยู่กับที่มันก็ไปไม่ถึงเป้าหมายก็แปลว่าถ้าเราไม่นั่งฝึกใจให้อยู่ภายในก็คือการไม่ยอมเดินนั่นเองมันจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไรเราต้องฝึกนะจ๊ะเราถึงจะสมหวังในชีวิต คือการได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงซึ่งมันมีเพียงประการเดียวคือหยุดการนิ่งอัติสันติปรังสุขขังความสุขได้จากการหยุดนิ่งอย่างเดียวหรือสุขอื่นสะน่อยจากการหยุดนิ่งไม่มีก็แปลว่าเราจะไปหาความสุขจากที่อื่นแล้วก็จากคนจากสัตว์สิ่งของ มันไม่มีไม่เจอไม่มีไอ้ที่ไม่เจอเพราะว่ามันไม่มีซึ่งผู้ฉลา,าดนะมีปัญญาเขาก็จะไม่เสียเวลาไปกับการไปหาในสิ่งที่มันไม่มีเพราะสิ่งที่มีมันอยู่ที่เดียวนะเคยหยุดกับนิ่งหยุดภายในไปนั่นฝึกไปเรื่อย เห็นไม่เห็นมันก็ไม่เป็นไรแล้วฝึกไปแต่ฝึกไปเรื่อยๆไอ้ไม่เห็นน่เป็นไม่มีต่างธรรมาชาติเรื่อยๆถ้าเรามีความเพียรทำอย่างต่อนเนื่องสม่ำเสมอถูกหลักวิชาคือวางใจพอดีพอดีเดี๋ยวก็สมหวัง พอดีเนี่ยสังเกตจะความพึงพอใจสมมติเราหลับตาแล้วก็วางใจนิ่งๆิ่งทำความรู้สึกว่าอยู่ภายในแล้วเราก็ปรับออกสังเกตว่าแค่ไหนเราจะรู้สึกว่าเราพึงพอใจแม้ว่ามันมืดคือนิ่งจินกลางความมืดด้วยใจที่ เป็นปกติไม่ทุกข์ไม่เดือดเนื้อร้อนใจไม่ว่าจะมืดเพียงใดก็ตามอย่างนี้ถูกหลักวิชาแล้วหละ,ละใช้ได้ให้นิ่งต่อไปอย่างนั้นเรื่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆนุ่มๆจะภาวนาสัมาสมาหังสัมมาหัง หรือไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไรสำคัญที่เราต้องประคองใจบางท่านถนัดในการภาวนาและสึกระทภาวนาแล้วเหมือนมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนคอยประคับประคองให้ใจอยู่ในตัวอย่างนี้เราก็ภาวนาไป แต่บางคนบอกอยากอยู่เฉยสบายกว่าก็ให้อยู่เฉยนะจ๊ะอยู่เฉยถ้าเมื่อยล้วก็ขยับถ้าฟุ้งเราก็ไปเยอะเปลือกตาสักนิดหนึ่งเปลือ,ลอตาถ้ายังไม่หายก็ลืมตาเลยแต่ถ้าหากว่าปลือ,ลอตาแล้วหายแล้วก็อยู่ในระดับขนาดนั้นแล้วก็ค่อ วางใจเบาๆมันฝึกกันไปทุกอริยาบท่อย่าฝึกเพียงอริยบทเดียวเฉพาะอริยบทนั่งเราก็ต้องฝึกไปให้ได้ทุกเรียบทจะยืนเดินนอนแล้วก็ทำไปด้วย แม้เราจะต้องทำภารกิจประจำวันเนี่ยต้องทำมาหากินต้องเรียนหนังสือหนังหาเราก็สามารถฝึกกันไปได้ฝึกได้บางคนทอดพระท้องโกไปด้วยเนี่ยแล้วก็ภาวนาสัมมาหลังใบทอดไปไมีอยอู่วันหนึ่ง,งวันแห่งความสมรัตนาเล้วใจมันนิ่ง ไปเห็นในตอนนั้นก็มีไรจะนันให้ทำความเพียรนะลูกนะฝึกขึ้นไปเรื่อยๆเรามาเกิดเพื่อการนี้แหละมาทำรลนิพานในแจ้งโดยเริ่มต้นหนังหยุดนิ่งให้เป็นแล้วก็เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเราสิ่งอื่นไม่ใช่เลย เมื่อเรารู้ว่าพระรัตนตรัยอยู่ในตัวจเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายฐานในเจ็ดโดยวิธีหยุดนิ่งเรามีความรู้อย่างนี้ตั้งถือว่ามีบุญมากแล้วเลยจกนั่นกันเลยแต่ความเพียรพยาพยามพยายามฝึกไปแล้วก็ปรับใจไปด้วยทำไงรู้สึกมันจะพอดี แม้มืดก็มีความสบายไม่เดือดเนื้อร้อนใจกใ็รักษาอารมณ์นั้นเรื่อยไปเลยความรู้สึกอย่างนั้นก็เรื่อยไปจนกระทั่งมันก็จะนิ่งน่งนานขึ้นแต่มันก็ยังมืดอย่างเดิมนิ่งนานแต่ว่ามืดแต่ว่านิ่งนุนน่มลวกนานก็จะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้ะดูเหมือนว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงสมมติอย่างนั้นนะจ๊ะแต่ก่อนนั่งเรานั่งไปรู้สึกว่าโอ้ใช่มันมันยาวนานเี้ยอะไรเมื่อไหร่จะถึงชงั่วโมงสักทีนึงแต่ถ้าเราวางใจเป็นนิ่งๆนุ่มๆน,นานขึ้มีความรู้สึกเวลาหมดไปเร็ว แต่มันก็ยังมืดอยู่อย่างนั้นก็ถือว่ากนะ้าวหน้านะจ๊ะถือว่าดีขึ้นเยอะก็ให้ดีใจไว้เถอะว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละทำต่อไปอีกเองนมนานเวลาหมดความรู้สึกเวลาหมดไปเร็วหรือบางช่วงรู้สึกบางส่วนของร่างกายหายไปมือมึงเท้ามึงขามึง อิสะมันแม้บางส่วนหายไปนะก็แสดงว่าใจเราเริ่มรวมแล้วไอ้ตรงไหนบริสุทธิ์ก่อนมันก็จะหายพิก่อนก็ค่อยๆบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆอย่าไปตกใจบางคนมาฝึกใหม่ไม่มีประสบไม่เคยคุ้นกับประสบการณ์อย่างนี้ พอส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายหายไปเลย,ยกลัวเลยลืมตาจนหน้าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่คุ้นเคยกับประสบการณ์อย่างนี้ดังนั้นก็มีข้อแนะนำว่าให้ทำเฉยๆอย่าลืมตาอย่าขยับตัวแล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นปล่อยมันไปทำเฉยๆแล้วก็นิ่งอยู่ที่เดิม มันก็ค่อยๆขยาย,ย,ยส่วนที่หายไปเพิ่มขึ้นจนกระทั่งหมดไปทั้งตัวเลยตอนนี้ก็จะไปตกใจจนกระทั่งลืมตาและกลัวในการฝึกขอยืนยันว่าไม่มีอันตรายอะไรมีแต่สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังเมื่อตัวหายไปเนะี่ย บางคนตัวยืดก็มียืดขึ้นสิบตัวเรามันสูงก็จะไปตกใจนะจ๊ะทำเฉยๆนิ่งๆหรืวบางทีตัวย่อลงมาเหมือนจะติดพื้นนอ่ะก็ยังเจออีกบางทีมันออกไปทางข้าง ไปทางกว้างๆบางทีก็พองๆนั้งตัวเราก็ยังคงเฉยๆอยู่อย่างเดิมไปละบางทีตัวโยกโคลง <What? S 1> ก็ทำเฉยๆอย่าไปสนใจแล้วใครจะไปเพลินกับความคโครงนั่นหละเก็ mm hmm. จะไปคล้อยตามแต่ไม่ฝืนทำเฉยๆ เดี๋ยวมันก็หายมันไปเองแหละเฉยๆนิ่งๆนึ่งสบายสบาทำเป็นกรู้แล้วไม่ชี้เฉยๆบางทีก็เหมือนคนลุกสู้ซะโอ้ปากใจเต้นตึกตักแรงตามมา่างมากแต่มันเป็นบางคนนะไม่ใช่ทุกคนก็ยังเฉยๆอีกพูดยังไงว่าเฉยในทุกๆประสบการณ์ ไม่มีอันตรายงงใจเต้นแล้วก็เป็นโรคหัวใจไม่ใช่เฉยบางทีคนลุกสู้กันมาแล้วก็มีวิญญาณอะไรมาทำให้เราคนลุกก็ไม่ใช่ใเฉยๆทำมันทำเป็นเรื่องลวไมิดชีแต่แปลว่าการฝึกเครื่อนก้าวหน้าบางทีตัวมันเบาลอยลอยไป พอตัวลอยอาการอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอกลัวบางคนเอามือจับอาสนะสน,น่นเอามือควานหาพื้นหรือบางทีลืมตาอย่างนั้นก็ไม่ถูกหลักวิชาอาการที่เกิดขึ้นถือว่าเราเริ่มมีสมาธิอ่อนๆเข้ามาแล้วล่ะบางทีตัวลอย,อยจริงๆนะลอยจะพื้นขึ้นไปจริงๆ ก็มีแต่ว่าเป็นบางท่านมันลอยขึ้นไปเ็เรียกว่าอุเพงกับปิติแล้วก็เฉยๆแต่มันไม่รู้ไม่ชี้ไลหนิ่งๆบางทีน้ำตาไหลอย่างเงี้ยแล้วก็เอ๊เราก็ไม่ได้กลุ่มใจอะไรเลยทำไมน้ำตามันไหล นั่นก็คือน้ำตาเย็นเกิดเป็นความบิดติที่เราอาชนะนิวรณ์ได้ในระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้ให้ทำเฉยๆเพราะเรามุ่งไปที่หยุดนิ่งหยุดเป็นตัวสำเร็จเรากำลังต้องการการหยุดนิ่ง ส่วนอาการอะไรต่างๆนั้นนะเราอย่าไปสนใจมันแต่ว่าอาการเหล่านี้ก็คือเครื่องบ่งบอกว่าเราฝึกได้ก้าวหน้าขึ้นสมาธิเริ่มมากันอย่างอ่อนๆแล้วลนะ่ะเหมือนเริ่มเหยียบชานของสมาธิอยู่ขอบขอบกันแล้วลนะ่ะขอบของสมาธิ ทีนี้เราก็ยังนิ่งอยู่อย่างเดิมไปเรื่อยๆเดี๋ยวความมืดนั่นะมันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นบางคนก็เห็นมันจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศที่เราเคยลืมตาเห็นบนท้องฟ้าในยามราตรีของเดือนที่มืดนะั่นเห็นจุดสว่าง ก็ให้นิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะนิ่งก็ทําเฉยๆอยแหละหรือบางทีมันแสงมันแวบมาจากด้านซ้ายบงด้านขวาของดวงตาเราแหละก็ไม่ต้องไปจําเรื่องดูหรอกทําเป็นโรลไมิชิทําเฉยๆหรือบางทีเหมือนใครเอาไฟมาส่องหน้า หรือคล้ายๆมันใครเปิดไฟไว้ในห้องทั้งๆที่ตอนที่เราเริ่มนั่งมันมืดจะไปลืมตาแล้วจะ้ะทำเฉยๆจะเป็นคนช่างสงสัยให้ทำเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองไม่ต้องไปวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ประสบการณ์ว่าถึงขั้นนั้นขั้นนี้แล้วเรื่องแรงต่างให้ ทำตัวเหมือนนักเรียนอนุบาลแม่ตัวจะเป็นผู้ใหญ่เตะใจให้เป็นเด็กให้อินโนเซนเด็กซึ่งไม่มีความรู้อะไรมากมายทำเฉยๆไปเรือบางทีมันหล่นวูบถงมือาจจะทำให้เราผวาบ้างก็ช่างมันเฉยๆคำที่กล่าวมาแล้วเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าเราก้าวหน้าในการทำสมาธิสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปในทุกๆประสบการณ์ที่เป็นอย่างนี้หรือนอกเหนือจากนี้คือเฉยๆรู้แล้ว,วลไม่ชี้เหมือนกับผู้ที่เจนโลกผ่านโลกอัมากเมื่อมีลาบเสริมลาบมียดัดเสริมหรือมีคนสันเนินทามีสุขมีทุกข์ ใจก็เป็นปกติต้องทำอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเกิดขึ้นมามีอาการดังกล่าวเราก็เฉยๆหรือบางทีมีภาพนิมิตท,ที่เลื่อนลอยที่ครูบาอาจารย์แนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปติดนิมิตเป็นภาพนารกบงัสบงสวรรค์บัง พระบุตรเทธิดาธิดาบางอะไรต่างแต่ละภาพสมาธิระดับนี้มันยังไปเห็นนลกสวรรค์ยังไม่ได้แต่ภาพเลาถั้นมันฉายขึ้นมาให้เราเห็นเพื่อจะบอกให้เรารู้ว่าจิตเรามันยังไม่บริสุทธิ์เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เรารู้ว่าใจของเรายังไม่บริสุทธิ์สมบูรณ์ ภาพนิมิตรตรงนี้และที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอย่าไปยึดอย่าไปสนใจเพราะว่ามันไม่ใช่ของจริงจังอะไรรวมทั้งภาพนิมิตที่เราสมมุติเป็นดวงใสหรือองค์พระแต่ไปถึงเวลามันหยุดนิ่งแล้วก็ทิ้งไปแต่นิมิตที่เราไม่ได้ติด แต่เวลานิ่งสนิทนิมิตก็มาติดเราเป็นของจริงที่อยู่ภายในนั้นมันอีกแบบหนึ่งมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็ะจะนนั้มีอะไรให้ดูเราก็ดูไปดูไปเรื่อยๆอย,อย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิน้นนาทีของเราดูไป นึกถึงคำสอนของพเดชพระคุณหลวงปู่ของเราที่ท่านสอนว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอระหันต์หยุดเป็นตัวสำเร็จก็แปลว่าทำหยุดอย่างเดียวนิ่งอย่างเดียวอย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกทำเฉยๆทำหยุดทำนิ่ง ใจมันก็จะละเอียดเข้าไปเรื่อยๆลุ่มลึกไปเมื่อใจหลุดจากกายหยาบแล้วเดี๋ยวความสว่างมันก็หมายเห็นเพราะความสว่างนะมันมีอยู่แล้วนะในตัวเราแต่นิวรมันครอบงำทำให้มืดพอใจเรานิ่งนะเหมือนเรากดสวิตกดสวิตของใจมันก็วาบขึ้นมาพอความสว่างเกิดขึ้น ดวงตาของเราก็เกิดขึ้นมองเห็นเห็นแสงสว่างเห็นแหล่งแหล่งกำเนิดของแสงเหมือนดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งกำเนิดของแสงที่ครอบคลุมไปทั่วโลกเราก็จะเห็นเป็นดวงเป็นลักษณะที่แปลกเป็นของสากลทำดวงแรก หรือดวงธรรมนั้นมันจะเป็นดวงกลมๆเหมือนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวหรือดวงแก้วหรือโลกเราใบเนี่ยกลมๆแต่ว่าใสบริสุทธิ์สะอาดสว่างมาพร้อมกับความสุขใจที่มั่นคงสงัดจ,จากกามและอกุศลธรรมคือใจมันจะเกลี้ยง ความรู้สึกมีแต่กุศลธรรมมันเกิดขึ้นคือความบริสุทธิ์ยิ่งบริสุทธิ์เท่าไหร่คืยิ่งมีความสุขคือกายมันเบาใจเบากายสบายใจสบายนั่งก็ไม่ค่อยปวดค่อยเมื่อยมันสบายไปหมดใจก็เบิกบานสบาย กายก็สบายใจก็สบายแล้วมันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆหลยยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งดิ่งเข้าไปสู่ภายในไปเรื่อยๆเ,เดี๋ยวก็จะเห็นกายในกายธรรมในธรรมมีความสุขแล้วก็ใจมันจะสูงส่งสว่าง สะอาดสงบสงูสงส่งไปเรื่อยๆใสอ่ลองทำดูนะลูกนะลองทำนิ่งๆไปใจสบาย